สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูวิวค่ะ ครู Thiyada Suwarak นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคุณค่าด้านวรรณศิลป์ค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เราก็มาดูความหมายกันก่อนเนาะ คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ คือการพิจารณาถ้อยคำสำนวนที่ใช้ว่ามีความไพเราะอย่างไร เช่น การเล่นคำ เล่นเสียง การใช้คำซ้ำ เป็นต้น เพื่อให้เกิดความซาบซึ้งในความหมายค่ะ แล้วก็ทำให้เรานะคะ เห็นภาพอย่างชัดเจนค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูหลักการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ หลักการพิจารณาคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ จะต้องศึกษาตั้งแต่การเลือกชนิดคำประพันธ์นะคะ ให้เหมาะสมกับประเภทของงานเขียน การรู้จักตกแต่งถ้อยคำให้ไพเราะขึ้น และสละสลวย อันเป็นลักษณะเฉพาะของภาษากวีค่ะ ทำให้ผู้อ่านนะคะเกิดความสะเทือนอารมณ์ ภาษากวีนะคะจะสร้างความงดงามไพเราะแก่บทร้อยกองค่ะ แก่บทร้อยแก้วหรือร้อยกองนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูวิธีการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์ค่ะ หนึ่งนะคะ การเล่นคำ การเล่นคำนะคะก็คือการใช้กลละกลวิธีนะคะ การประพันธ์ในการแต่งบทร้อยกอง ด้วยคำซ้ำหรือซ้ำอักษรให้เกิดเสียงเสนาะค่ะ อ่าเรามาดูการเล่นคำพ้องนะคะ หมายถึงการนำคำพ้องมาใช้คู่กัน ให้เกิดความหมายสัมผัสกันอ่าเรามาดูตัวอย่างนะคะ คางเบือนเบือนหน้ามาไม่เท่าเจ้าเบือนหน้าชายอ่าอันนี้คือการเล่นคำพ้องก็คือคำที่เขียนเหมือนกัน อ่านเหมือนกัน แต่ความหมายไม่เหมือนกันค่ะ อันแรกนะคะ หมายถึงคางเบือนเบือน แต่ไม่เท่าเบือนหน้าชาย ก็จะมีอีกความหมายหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ค่ะ การเล่นคำซ้ำ คือการนำคำคำเดียวๆกันคำเดียวกันนะคะ มาในที่ใกล้ๆกันเพื่อย้ำความหมายอ่ะตัวอย่างนะคะ เรื่อยๆเรียมคอยแก้ว คับคาย เรียมเหลียวอ่าเป็นคำเหมือนกัน ซ้ำกัน เอามาอยู่ใกล้กันค่ะ ต่อมาค่ะ หนึ่งจุดสาม การเล่นคำเชิงถาม คือการเรียงร้อยถ้อยคำให้เป็นประโยคเชิงถาม แต่ว่าไม่ได้ต้องการคำตอบค่ะอ่าเรามาดูตัวอย่างนะคะ เปก็ไกวดาบก็แกว่งแข็งหรือไม่ ใช่อวดเบ่งหญิงไทยมิใช่ชั่ว อืมนะคะ รูปแบบด้วยกันนะคะก็คือการเล่นเสียงสัมผัสสระ สัมผัสพยัญชนะ แล้วก็สัมผัสวรรณยุกต์ค่ะ สองจุดหนึ่ง นะคะ การเล่นเสียงสัมผัสสระ คือคำที่มีเสียงคล้องจองกันด้วยสระและเสียงพยัญชนะท้าย ตัวอย่างนะคะ งาหนึ่งเจ็ดโบกขันนี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล อ่า เล่นเสียงสระคือคำไหนคะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย อ่า คือคำว่านีกับมีนะคะ ก็คือใช้สระเดียวกันค่ะ สองจุดสอง นะคะ การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ หรือสัมผัสอักษร อ่ะ อันนี้มีสองชื่อนะคะ แต่ว่ามีความหมายเหมือนกัน คือคำที่คล้องจองกันด้วยเสียงพยัญชนะต้นตัวอย่าง ออดแอดแอดออก ยอดไกว แพใบไร้ น้ำลำคลอง อ่า อันนี้ชัดเจนเลยค่ะ เสียงออ่างนะคะ